กากกาแฟสครับผิว หรือสูตรกากกาแฟขัดผิว เป็นหนึ่งในสูตรประทินความงามที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ซึ่งนอกจากประโยชน์ที่ครอบจักรวาลในด้านอื่นๆแล้ว สาวๆ มักจะนำเอามาเป็นส่วนประกอบสำหรับขัดผิวหน้า ผิวตัว หรือใช้พอกตามจุดที่คล้ำเสียและเป็นสิวง่าย โดยกากกาแฟมีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วออกอย่างนุ่มนวล และฟื้นบำรุงผิวให้เกิดความชุ่มชื้น และยังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย ลดเซลลูไลท์ ทำให้ผิวดูเรียบเนียนและกระชับมากยิ่งขึ้น และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งทำหน้าที่ในการขจัดพิษให้กับผิวชั้นนอก และยังกระตุ้นการทำงานของเซลล์ผิวชั้นใน ลักษณะเด่นของผลิตภัณฑ์กากกาแฟสครับผิว ถูกผลิตมาในรูปแบบที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆคล้ายกับสบู่ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แกะกล่องออกมาก็สามารถนำมาขัดผิวได้เลย กากกาแฟสครับผิวเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว โดยกลุ่มเป้าหมายหลักของผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับกลุ่มผู้หญิงวัยรุ่นและวัยทำงาน ที่มีพฤติกรรมในการดูแลผิวพรรณอย่างสม่ำเสมอ และผู้มีปัญหาผิวหมองคล้ำ ผิวคล้ำเสียง่าย กากกาแฟเดิมที่มีอยู่แล้วในท้องตลาด จะมีลักษณะเป็นผงละเอียดที่ถูกแพ็คในถุงพลาสติก ซึ่งจะมีวิธีการใช้งานที่ยุ่งยาก เพราะต้องนำส่วนผสมมารวมกันก่อนที่จะนำมาขัดผิว ซึ่งแตกต่างจากผลิตภัณฑ์กากกาแฟสครับผิวที่เราได้นำของที่มีอยู่แล้วในท้องตลาดมาต่อยอด คือสร้างกากกาแฟสครับผิวที่มีส่วนผสมทุกอย่าง ในรูปแบบของก้อนสครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้เลยตามความต้องการ กากกาแฟสครับผิวจะถูกวางขายในร้านสะดวกซื้อและร้านเครื่องสำอาง เพื่อให้ลูกค้าได้เกิดการรับรู้สินค้าและซื้อสินค้ามาใช้ และยังได้เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านได้โดยตรง สินค้านี้จะจำหน่ายในราคาก้อนละ สี่สิบเก้า บาท